พบกับนักเตะหมดสัญญาย้ายตัวฟรี Free Agent FA Class พร้อมให้คุณได้สัมผัสแล้วตอนนี้ เฉพาะที่ FIFA Online 4 มันได้ทั้ง PC และ mobile โหลดมาเล่นกันเลยทุกคน Go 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 สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 21 เดือน 6 ปี 2565 ก่อนไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้ขอคนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 การกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปโต้รุ่ง สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับว่าท่านคิดเห็นประการใดกับข่าวในคลิปนี้ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปข่าวประเด็นต่างๆนะครับ จากเมื่อวานนี้นะฮะ จริงๆแล้วอ่ะผมมีไลฟ์สดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ประมาณ 2 ทุ่มเนื่องจากเมื่อวานนี้โอ้โหไม่สามารถเล่น ฟีฟ่าได้นะที่เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาไลฟ์นะฮะชดใช้กรรม ตอนประมาณ 2 ทุ่มนะ มาพบปะพูดคุยกันได้ ผมเตรียมคอนเทนต์ไว้แล้วว่า จะมาคุยเรื่องของอะไร ก็คาดหวังนะครับให้วันนี้มีข่าวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในดีลของเฟรงกี้เดยอง ที่ว่ากันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอนะ Official Bid bid ที่ 2 เด็กผีนะครับก็รอคอยนะฮะว่าเมื่อไหร่จะปิดดีลนี้สักที โอเคนะครับก็นะฮะ เฮ้ย อยากทำข่าวคนอื่นแล้ว นอกรั้วปีศาจแดงนะครับ อัปเดตสถานการณ์ตลาดซื้อขายนักเตะและข่าวที่น่าสนใจ เมื่อวานนี้เป็น breaking news เลยครับ นักข่าวเทียที่มีความน่าเชื่อถือนะฮะ สายอาร์เซนอลอย่างรูเบนอูเรีย ที่เป็นนักข่าวชื่อดังของสื่อโก ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ เนื่องจากอาร์เซนอลณตอนนี้มาแรงแซงทางโค้งในดีลของราฟินยา เอาอีกแล้ว แรกๆเนี่ยมีข่าวกับบาร์เซโลนานะฮะสำหรับราฟินยา ไปไปมาๆนะครับอาร์เซนอลมาแรงแซงทางโค้งนะชั่วโมงนี้ แล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับได้รับข้อเสนอที่ดีมากจากทางอาร์เซนอล ในขณะนี้นะครับ สามารถ confirm ได้ว่าอาร์เซนอลเข้าใกล้ในการบรรลุข้อตกลงคว้าตัวราฟินยามาร่วมทีม อัปเดตสถานการณ์นะครับจากฟาบริซิโอโรมาโน บาร์เซโลนาได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับราฟินยา แต่ยังไม่ได้มีข้อตกลงนะครับเรื่องค่าตัวกับทางลีด ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยมาแรงเลยนะครับกำลังเจรจาโดยตรงกับลีดโดยทางสโมสรนะครับสนใจในตัวราฟินยาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้ว นอกจากนี้ก็มีเชลซีและก็สเปอร์ ติดต่อโดยตรงนะครับกับทางตัวนักเตะเหมือนกัน ราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 65-75 ล้าน แต่ผมดูทรงโอกาสไปอาร์เซนอลเนี่ย ค่อนข้างสูงและเห็นไหมครับว่าตลาดซื้อขายนักเตะแม่งสามารถผันผวนได้พลิกไปพลิกมาส่วนเจมารีน่าครับที่เป็นผู้บริหารหญิงนะฮะของทางฝั่งเชลซี อันนี้ผมก็ตกใจเหมือนกันเตรียมลงจากตำแหน่งครับในช่วงซัมเมอร์นี้จากรายงานของ Daily Mail เจมารีน่านะครับซึ่งเปรียบเสมือนกับคนสนิทของโรมันอบราโมวิชอดีตเจ้าของ กำลังจะตามบูธนะครับ นะบูธที่เพิ่งประกาศอำลาบทบาทประธานสโมสรเชลซีไปเจมารีน่าถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพล เป็นบอร์ดบริหารนะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังดีลสำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นขาเข้าหรือว่าขาออกของสโมสรเชลซี อย่างไรก็ตามนะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ต้องมารอดูว่ายุคใหม่ของเจ้าของคนใหม่ทอดโบลี่ จะเป็นยังไงต่อนะตอนนี้แฟนเชลซีนะครับรู้สึกร้อนใจกับสโมสรเหมือนกันว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยคุณจะเอายังไง คุณมีงบประมาณ200ล้านปอนด์จริงไหม ชูกุนเด้เนี่ยจะเอายังไง นี่ก็มีข่าวกับบาร์เซโลนาเหมือนกัน นอกจากนี้ จะซื้อจริงๆหรือราฮิมสเตอร์ริงกลับมาที่ข่าวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายงานจากน้าซามูลลักเฮิร์ตผู้สื่อข่าว tier 5ของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว MEN หลังๆมานี่ผมไม่ค่อยอ่านแล้วนะลักเฮิร์ตเนี่ยน้ำซะเยอะ รอบนี้นะครับเรนข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการแจ้งกับเบรนดอนวิลเลียมและวาบิซาก้าให้ทั้งคู่สามารถย้ายออกจากทีมได้เลยในตลาดซัมเมอร์นี้ แล้วก็มีมาจากนะโจนาธานชลาเกอร์นะครับผู้สื่อข่าว tier 3อิสระ ของเมืองแมนเชสเตอร์ ผู้สื่อข่าวอิสระ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการแจ้งกับเบรนดอนวิลเลียม ว่าตัวนักเตะสามารถย้ายทีมได้ทันทีหากมีข้อเสนอจากทีมอื่นยื่นเข้ามา เพราะทางเทนฮากนะครับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถการันตีเวลาและก็โอกาสในการลงสนามให้กับวิลเลียมได้ แต่ก็ไม่ติดขัดนะหากว่าตัวนักเตะ อยากจะสู้ต่อ ในการแย่งตำแหน่งนะครับตัวหลักแต่ผมดูแล้วยาก เจอกับลูกชอไหนจะอเล็กเตเลสอีกอนาคตของคริสเตียโนโรนัลโดจู่ๆก็มีข่าวลือจากสายข่าวอิตาลีนะพวกแนวแมคคาโต คอริเอโลพวก gossip ทั้งหลายทั้งแหล่นะฮะว่าพี่โดเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยมีความสุขและต้องการที่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมรู้ว่าท่านผู้ชม เจอข่าวในโลกอินเทอร์เน็ต <laughs> บอกแล้วนะครับว่าให้สังเกตชื่อสื่อดีๆ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ confirm ว่าณตอนนี้ มันยังไม่ได้มีข่าวคราวนะเกี่ยวกับอนาคต ของคริสเตียโนโรนัลโดณตอนนี้นะครับ เนื่องจากค่าเหนื่อยนะฮะของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับมันเป็นตัวเลขที่สูงพอสมควร มันดูจะมากเกินไปสำหรับสโมสรนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอิตาลี โรมาโน่บอกว่ายังไม่ทราบเลยนะครับถึงข่าวในการย้ายทีมนะ เขาไม่รู้ถึงการเจรจาใดๆ ของสโมสรอื่นที่จะดึงตัวคริสเตียโนโรนัลโดออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลย เอริกเทนฮากได้ทำการพูดคุยกับเขาไปแล้วและมันเป็นการพูดคุยที่ ในแง่บวกเชิงบวกมากๆ อ๋อผมนึกออกแล้ว เห็นเขาบอกว่าโรม่าของน้ำมูใช่ไหมถ้าเกิดใช่กด7มาหน่อยใครเห็นข่าวนะครับในโลกอินเทอร์เน็ต เขาบอกว่าโรม่าของน้ามูจะดึงคริสเตียโนโรนัลโดไปร่วมทีม ตามนี้นะครับโรมาโนบอกว่าไม่รู้เรื่องนะฮะ ข่าวต่อไปมาจากไมค์เวอร์ไวครับผู้สื่อข่าว tier 1สูงสุดของประเทศเนเธอร์แลนด์ หลังจากที่ดีลของ ทิมเบอร์นะฮะน้องทิม ส่อแววล่มนะครับ 100% ก็มาจาก อาจารย์หลุย <laughs> อาจารย์หลุยเนี่ย แม่ เป็นสาเหตุสำคัญเลยครับผมใช้คำนี้แล้วกันนะ เป็นสาเหตุสำคัญสาเหตุหลักๆที่ทำให้ทิมเบอร์เปลี่ยนใจ ไม่ย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจ้าหนูทิมเบอร์กลัวที่จะไปอยู่แมนยูแล้วไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งของแฮร์รี่แม็กไกวเออร์ได้ ไม่สามารถเบียดวิกตอร์ลินเดเลิฟ วารานได้ ขออยู่กับอาแจกต่อละกันเพื่อโอกาสในการได้ติดทีมชาตินะครับไปลุยศึกฟุตบอลโลกสิ้นปีนี้อ่ะโอเคก็เข้าใจน้องมันนะ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มีข่าวว่าทิมเบอร์จะอยู่กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมต่อ ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียม move on นะครับ จะยื่นข้อเสนอนะฮะให้กับอาแจกเหมือนกันแต่คราวนี้เปลี่ยน ไปเอากองหลังอีกคนหนึ่งที่ยืนคู่กับทิมเบอร์นั่นคือลิซานโดมาร์ติเนส ถือว่าเป็นดีกรีนะครับนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรซีซั่นที่ผ่านมาแล้วเจ้าตัวเนี่ยเป็นเซนเตอร์ถนัดเท้าซ้ายด้วยซึ่งถือว่าเป็นคนที่เป็นนักเตะในสเปคตำแหน่งเซนเตอร์นะครับถนัดเท้าซ้ายที่สโมสรเนี่ยกำลังตามหาตัวอยู่ นักเตะคนนี้อาจจะได้เป็นดีลต่อไปในการมาทำข่าวของเรานะครับก็ผมคาดหวังให้ดีลของเดยองแล้วก็อีริกเซนรีบๆจบนะฮะจะได้ move on ไปดีลต่อไปในตำแหน่งของเซนเตอร์ค่อนข้างเชื่อว่าแมนยูเนี่ยจะเสริมเซนเตอร์ต่อไปนะ มหากาพย์ของเฟรงกี้เดยอง part ที่ 1699 นาซาโมลักเฮิร์ตครับ tier 5 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าการที่ไม่รีบเซ็นสัญญากับเฟรงกี้เดยองตั้งแต่ในช่วงสัปดาห์แรกของตลาดซื้อขายนักเตะตั้งแต่เปิดมาเนี่ยสัปดาห์แรกเนี่ยการที่ไม่รีบเซ็นเดยอง มันมีเหตุผลนะครับเนื่องจากถ้าเกิดรีบเซ็นมันดูจะเป็นการยอมจำนนง่ายเกินไปแล้ว รีบใช้เงินเกินไปหรือเปล่า ถ้าเกิดรีบจ่ายเนี่ย สุ่มเสี่ยงนะครับที่จะไปโดนโกงในดีลอื่นเพิ่มเติมอีก ในขณะที่น้าเฟรันครับมาติเนส tier 2จากมุนโดเดปอร์ติโว เล่นข่าวความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับข้อเสนอ ในการยื่น bid ต่อไปของแมนยูซึ่งณตอนนี้ยังไม่ได้ยื่นนะกำลังจะยื่นอาจจะเป็นวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ ขอยื่นคืนนี้นะขอยื่นวันนี้ไปเลยพรุ่งนี้จะได้ทำข่าวอื่นทำข่าวใหม่ณตอนนี้นะครับโอกาสที่ข้อเสนอนะ bid 2ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยื่นเข้าไปเนี่ย มันถือว่าเป็นตัวเลขที่ใกล้มากๆกับราคาที่บาร์เซโลนาตั้งเอาไว้ ตัวเลขที่แมนยูจะยื่นไปนะครับคือ75ล้านยูโรหรือประมาณ 64.5 ล้านปอนด์ยังไม่รวม add-on ซึ่งทางบาร์เซโลนาต้องการ80ล้านยูโรหรือ68ล้านปอนด์ ไม่มี add-on แน่นอนครับแต่ add-on เนี่ย อาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ พอตัวเลข add-on คุณสามารถใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้ตั้งเงื่อนไขไปเลยสำคัญที่สุดคือเงินต้นเพราะบาร์เซโลนาเนี่ยเขาต้องการเงินสด เขาจะเอาเงินนะครับไปสมทบทุนในการซื้อแบร์นาร์โด ซิลบา นอกจากนี้นะครับรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องการจะรีบตัดสินใจนะ เกี่ยวกับเรื่องของการคว้าตัวผู้เล่น กระบวนการทุกอย่าง ต้องได้รับการอนุมัติจากเอริกเทนฮาก แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางคนอาจจะรู้สึกผิดหวังนะครับแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้อง เป็นระบบ system ที่สมบูรณ์แบบในทันที กำลังอยู่ในช่วง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าให้แฟนบอลใจเย็นนะฮะนี่ก็ โรมาโน่เขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยต้องได้รับการอนุมัติจากเอริกเทนฮาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสำคัญในดีลของเฟรงกี้ 100% เนื่องจากเทนฮากต้องการเขาทุกวิถีทางยังไงซะก็ต้องไปเซ็นมาให้ได้แต่ถ้าเกิดโลกนี้มันโหดร้ายนะครับผมพูดไว้ในไลฟ์เมื่อวานนี้นะ ถ้าเกิดโลกนี้มันโหดร้าย แมนยูไนเต็ดก็จะ เปลี่ยนไปทำดีลของรูเบนเนเวสที่เป็นเป้าหมายที่รองลงมา หากสุดท้ายไม่สามารถบรรลุข้อตกลงนะครับกับทางบาร์เซโลนาได้โลกมันโหดร้ายซะเหลือเกินแมนยูทำดีลของเดยองมา ต้องบอกว่าเกินเดือนเนี่ย <laughs> แล้วถ้าเกิดสมมติปิดไม่ได้นะแน่นอนนะครับก่อนที่จะ move on ไปทำดีลของรูเบนเนเวสน่าจะโดนทัวร์ลงไปรอบหนึ่งเพราะนักข่าวสายอังกฤษเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าเทนฮากอยากได้มาก เป็นดีลที่ไม่ควรจะพลาด นักข่าวหลายๆคน ทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองเลยนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่พลาดในดีลนี้ ผมบอกเลยนะ ว่าหนักหน่วงแน่นอนถึงได้พูดไงว่าถ้าเกิดดีลของเดยองล่มเนี่ยคือโลกมนุษย์นะฮะโลกนี้แม่งโหดร้ายมาก ก็จะไปทำดีลของรูเบนเนเวสต่อซึ่งรูเบนเนเวสนะครับราคาค่าตัว วูลแฮมตันนะครับโก่งจริงๆแต่ไม่ใช่เพิ่งโก่งนะฮะเมื่อวานนี้ก็พูดไว้ในไลฟ์เหมือนกันนะครับว่า คือโก่งจริงแต่ไม่ใช่เพิ่งโก่ง เขาตั้งราคาค่าตัวตัวเลขประมาณนี้ไว้นานแล้วนะครับ พร้อมคุยขั้นต่ำนะฮะ70ล้านปอนด์ แต่ว่าอยากได้จริงๆนะ100ล้านปอนด์ <laughs> แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้เดยองเนี่ยเท่ากับเราเสียเวลาไปฟรีเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ผมไม่อยากให้ ต้องไปทำดีลของรูเบนเนเวสถึงแม้ว่าส่วนตัวจะชอบรูเบนเนเวสมากกว่าเฟรงกี้เดยอง แต่อยากให้สโมสรเนี่ยไม่เสียเวลาไปฟรี อยากให้เทนฮากสมหวัง เพราะฉะนั้นต้องปิดดีล เฟรงกี้เดยองให้ได้ แล้วก็มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจในตัวของเมาคอมนะไม่ใช่เมาทอมนะเมาคอม ABOV ABOY ABOV แต่ส่วนตัวนะครับ มุกนี้เล่นไปหลายคลิปแล้ว <laughs> แต่ส่วนตัวนะครับฟาบริซิโอโรมาโนคิดว่า น้องมันเนี่ย เจ้าหนูเมาคอมน่าจะ ไม่ได้ย้ายมาร่วมทีมแมนยูนะ ข่าวต่อไปนะครับนาเฟรันมาติเนส tier 2จากมุนโดเดปอร์ติโว confirm อีกรอบนึงนะครับว่าบาร์เซโลนาไม่ได้มีความคิดจะแลกตัวในดีลของเดยองกับแบร์นาโดซิลบา บาร์เซโลนาครับกำลังพยายามในการเซ็นสัญญากับแบร์นาโด ดำเนินการนะครับพูดคุยในดีลนี้ไปแล้ว ส่วนอีกฟากหนึ่งก็กำลังเจรจานะครับกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังรอนะ รอเงินจากทางแมนยูอยู่เหมือนกัน เนื่องจากต้องการขายแฟรงกี้เดยอง แล้วเอาไปลงนะครับในบัญชีเป็นรายรับเข้าสู่สโมสร แล้วก็ยืนยันอีกเสียงนึงนะครับจากเจเฮเลนาของโกเป้ tier 2การแลกเปลี่ยนแลกตัวกันระหว่างแบร์นาโดซิลบาและแฟรงกี้เดยองถูกตัดออกไปเลย เพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ต้องการเดยอง ซึ่งเป๊ปกวาดิโอลาครับพูดถึงเรื่องที่แบร์นาโดซิลบาเนี่ย มีข่าวนะครับ จะไปแทนที่ของแฟรงกี้เดยอง ที่บาร์เซโลนาเป๊ปบอกว่า เป้าหมายของเรานะ ในฐานะสโมสรก็คือ ต้องการให้เขาอยู่กับเราต่อไป นั่นคือความตั้งใจของผม ถึงแม้ว่าผมเองจะไม่ค่อยชอบนักหรอกไอการที่ต้องรั้งตัวนักเตะที่ไม่มีความสุขไว้กับทีมก็ตาม มุนโดเดปอร์ติโวนะครับเปิดเผยว่าแบร์นาโดได้ทำการแจ้งนะกับแมนซิตี้ไปแล้วว่า ต้องการย้ายนะครับอยากมาเล่นกับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ และน่าจะเป็นเรื่องของ homesick ด้วย คือสเปนเนี่ยใกล้บ้านเกิดแกมากกว่า ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ หลังจากที่เราเอาข่าวของเดยองไว้ท้ายคลิป คราวนี้นะฮะเอาข่าวของคริสเตียนอีริกเซนบ้าง นี่ผมนั่งรอนะจนถึงตี 4นะครับ ไม่ค่อยมีอัปเดตสักเท่าไหร่ สรุปง่ายๆนะครับณตอนนี้คริสเตียนอีริกเซน จะทำการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตนะครับ ว่าจะไปเล่นให้กับสโมสรไหน เร็วๆนี้ก็คงรอกลับมาจากการพักร้อน ให้เวลาเขาหน่อยณตอนนี้นะครับแมนยูกับเบรนท์ฟอร์ด ที่เป็น2สโมสรที่ยื่นข้อเสนอไปทั้งคู่ น่าจะเป็นคู่แข่งกันหลักๆ ในตอนนี้ ส่วนทางฝั่งของสเปอร์ครับ หลังจากเซ็นสัญญาไปแล้ว 3 คน กำลังหันไปโฟกัสในตำแหน่งของแบ็คขวาเซนเตอร์และก็กองหน้ามากกว่า แล้วก็ยืนยันจากนาโกนะครับ tier 1สายตรงสเปอร์ คนนี้ที่ผมไม่เคยอ่านข่าวเลยนะ ปกตินี่แทบจะไม่ค่อยได้อ่านข่าว นักข่าวที่เป็นสายตรงของสเปอร์สักเท่าไหร่ คนนี้เป็น tier 1สายสเปอร์นะครับ ยืนยันนะครับว่าสเปอร์ทำการติดต่อกับตัวแทนของเอเย่นอิริกเซนเมื่อช่วง 2-3 สัปดาห์ก่อน แต่ว่าก็ไม่ได้ติดตามอีกเลยนะครับ หลังจากนั้น เมื่อมีหลายทีมเข้ามาสนใจในตัวอิริกเซน มีรายชื่อของแมนยู เอเวอร์ตัน นิวคาสเซิล เลสเตอร์ เวสต์แฮม เบรนท์ฟอร์ด รวมถึงอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม แล้วก็มีทีมจากลาลิก้าสเปนนะฮะ อีกทีมหนึ่ง เดี๋ยวต้องมารอดูนะครับว่าสุดท้ายอีริกเซนจะปิดตำนานข่าว นี่เป็นตำนานข่าวแมนยูเหมือนกันนะอีริกเซนเนี่ยมีข่าวมา โอ้โห หลายยุคของผู้จัดการทีมเหมือนกัน ตั้งแต่ในยุคของจานหลุยและน้ำมูนาลูกอมด้วย <laughs> จะได้ปิดตำนานข่าวย้ายมาอยู่แมนยูหรือไม่ รอให้นักเตะกลับมาจากพักร้อนครับ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง สามารถคอมเมนต์พูดคุย ด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ สาธุขอให้วันนี้แมนยูยื่น Official Bid นะ bid 2ไปให้กับบาร์เซโลนาพิจารณา ท่านผู้ชมครับผมอัดคลิปตรงนี้เข้าไปเพิ่มนะฮะ ตี 5พอดีเป๊ะเลยตะกี้นี้เข้าทวิตเตอร์ไปเจอข่าวจากน้าเจมี่แจ็คสันผู้สื่อข่าว tier 3ริชาร์ดอาร์โนนะครับ คาดหวังให้เฟรงกี้เดยองจะเป็นพาดหัวข่าว การเสริมทัพอารมณ์ประมาณสำคัญเลยเป็นพาดหัวข่าวเลยอะในช่วงซัมเมอร์นี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามนะครับ ในดีลของคริสเตียนอิริกเซนนะเจมี่แจ็คสันบอกว่าคริสเตียนอิริกเซนปฏิเสธครับ เอริกเทนฮากและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอ้าอิริกเซนนะครับ เขารู้สึกชอบนะอยากจะย้ายกลับไปที่สเปอร์ ซึ่งสเปอร์จริงๆเนี่ยตะกี้ผมก็อ่านข่าวแล้วว่าสเปอร์ไม่ได้เดินหน้าในดีลของอิริกเซนต่อนะครับ อันนี้แต่เขาบอกว่าอิริกเซนมีความชอบนะครับ เขาอยากย้ายกลับไปที่สเปอร์ หรือว่าต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเบรนท์ฟอร์ดมากกว่า ตามกันได้ต่อในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากเอาพูดไปแล้วดีกว่า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ